สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเด้อจ้า ตอนนี้กุลปาลีพาทุกๆคนมาขอพรอยู่ที่ วัดภูค่าวอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์สหัสขันธ์จ้า ตอนนี้นะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนและขอพรไปด้วยกันนะคะ อยู่ที่ วัดภูค่าวสหัสขันธ์จ้า มาดูอีกแล้วนั่นเขาลำแพนอีกแล้ว ว้าว ฮัลโหล ฮัลโหล ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ยาวยาวทำอะไรนั่น ทำอะไรนั่น เธอทำอะไร เจ๊ เจ๊ ไปยังไง นกยูงจ้ะ สวยสวย จับหน่อย ขอจับหน่อย ขอจับแต่เสื้อ ไม่ให้ถูกเนื้อน้อง <laughs> อ่าฮะ ไปจ้ะ เราไปเดินดูชมรอบๆ ไป อ้าว โชว์ เอาโชว์ โอ้ว้าว <laughs> เอาเล่นไป พระสิมวลีจ้ะ พระสิมวลีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นธรรมจักรอยู่ที่ พระไสยญาติภูเขาเด้อจ้ะ พระไสยญาติภูเขา ใช่เหรอ เจดีย์จ้ะ พระไสยญาติภูข้าว นี่จ้ะ พาทุกๆคนเดินชมดูรอบๆ อยู่ที่ พระพุทธไสยญาติภูข้าว โทรตามแล้ว <laughs> โทรตามแล้วใช่ไหม
พระพุทธเจ้า เจดีย์แม่เจดีย์มาได้แล้วพ่อเรียกกันบอก โอ๊ยไปเรียกพ่อถ่ายที่เดินค่ะ เดินหนา
เออถ่ายอยืเดินเดี๋ยวอ้อมไป
จ้าจ้า จ้า
<laughs> Need go home.
โอ้โหโอ้โห My father เรียกหาแล้ว อู้ยังไม่เห็นไม่ซี
See, come come first.
ยังไม่เห็นเลย นี่ยังไม่ซีเลยเดี๋ยวดูซีนี่ก่อน
Come here first.
มันเป็นหินใส่มะงามแท้ สาธุ
อยู่ที่วัดภูขาวเด้อจ้ะตรงจุดนี้ พระธาตุ คือเมืองทลาวดีป่ะจ้ะเหมือนเมืองทลาวดี นี่จ้ะ อยู่ด้านบนเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างบนนะคะ นี่จ้ะ ตรงจุดนี้จะเป็นพระพระสายญาณนะคะ วัดภูเขาจ้ะ ชมความงามความอลังการของวัดภูข้าวจ้ะ ไปจะเดินอ้อมไปไหม อันนี้ก็จะเป็น เป็นเศียรพญานาค ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเศียร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด พญานาคเจ็ดเศียรจ้ะตรงจุดนี้จ้ะ เป็นของไอ อะไรนะพระ ดาสุนี สุตาโทค่ะ อันนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆก่อนนะคะ <laughs> ไหน นี่คือ ทุ่งลีลาวดีเด้อจ้ะลีลาวดีอยู่ วัดภูขาวจ้ะป้าดสมงามจ้ะ เมืองลีลาวดีค่ะค่ะ เป็นดอกไม้ ชมวิวทิวทัศน์จ้ะ เป็นยังไงจ้ะวิวงามคักบอ ตรงจุดนี้ก็คือ วัดภูข้าวนะคะ ที่เห็นสวยๆงามๆอยู่ตรงจุดนี้อยู่คือ กาฬสินธุ์จ้ะอยู่กาฬสินธุ์อยู่ที่วัดภูข้าวจ้ะนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนู้นอีกนะคะ ตรงจุดนี้จ้ะเป็นพระเป็นพระ ไอ พระนอน มีสีปางพระนอนพระยืนอยู่ที่ตรงจุดวัดภูข้าวเหมือนเดิมจ้ะ บริเวณกว้างขวางมากๆนะคะ มาเดินมาอีหนู อันนี้เป็นด้านล่างจ้ะ เป็นภูเขา หอมจ้ะหอมดอกลีลาวดี พามาชมดงชมป่า หรือว่าชมขอพรไหว้พระไหว้หยังนี่แหละจ้ะอยู่ที่วัด ภูข้าว หลายคนก็มาก็แวะเวียนโอ้ยจะไปดูจ้ะไม่รู้เป็นอะไรนี่สวยจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู จุดนี้เป็นบริเวณด้านนอกนะคะ เราสามารถเดินลงไปด้านล่าง ข้างล่างนี้ได้จ้ะ จะเดินอ้อมไปทางด้านนี้แหละจ้ะ เราเดินตรงนี้ลงตรงนี้ได้จ้ะ เดินไปได้ทั้งสองทาง ไหน นี่ลงมาด้านลานจอดรถข้างล่างแล้วนะคะ ก็จะมีห้องนงห้องน้ำเรียบร้อย อันนี้เป็นด้านล่างค่ะ ลานจอดรถ
เนี่ยนี่ อันน้อยๆมันเย็นให้อยู่บ่
เย็นเย็นเย็น <laughs> ญาติจ้าพี่น้องจ้ะ เนี่ย <laughs>
เอาที่นั่น
เอา เอา <laughs> เออ <laughs> พญานาคเจ็ดเศียรนี่จ้ะ อยู่ที่ภูข่าวเด้อจ้ะณตอนนี้อยู่ที่วัดภูข้าวค่ะ นี่เด้อจ้าญาติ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  นี่ผู้ใดน้องอีพอ นี่อันนั้นหลาน จ้า <laughs> อันนี้แม่นไผจ้า ใช่ รวมญาติจ้าเพิ่นมาเบิ่งพ่อใหญ่มื้อนี้ก็เลยได้มาไทย ถ้ามาวัดมาหยังมาขอพรให้เพิ่นล่ะจ้ะมื้อนี้เด้อจ้าญาติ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  นี่ผู้ใดน้องอีพอ นี่อันนั้นหลาน จ้า <laughs> อันนี้แม่นไผจ้า ใช่ รวมญาติจ้ะเพิ่นมาเบิ่งพ่อใหญ่มื้อนี้ก็เลยได้มาไทย ถ้ามาวัดมาหยังมาขอพรให้เพิ่นล่ะจ้ะมื้อนี้ จังหน่อยอ่ะ เอาแต่งหยังก็
He want that.
Thank you
Thank you.
so much. <laughs>
ไป ไป ที่นี่ก็ต้องถึงขั้นนี้.